มา แต่ เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า
เมื่อมีใคร
สักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อ ใครคนหนึ่ง
เป็นคน
ที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป
ที่ฉันจะพบ
เธอ